วันนี้มีคนมาเรียนอีกแล้วนะครับ โดยจะมาเรียนชุด ทู in วัน นะครับ บานเลื่อนผสมบานเปิดแบบ สี่ บาน คือเปิดเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา แล้วก็เป็นบานเปิดบานซ้ายบานขวาเนาะ
พยายามจะ
ทั้งหมดก็จะเป็นบานเลื่อน สอง บาน แล้วก็เป็นบานเปิด สอง บาน ก็จะใช้ชุดหัวต่อรางทั้งบานซ้ายแล้วก็บานขวานะครับ
ก็เลยพอตกเย็นแล้ว
ชุดแบบนี้นะครับจะไม่ใช้เฟรมข้าง
เสียราคา
เราจะใช้กรอบนอกประตูบานเปิดทั้งข้างซ้ายและข้างขวาเลยนะครับ โดยตรงกลางที่บานเลื่อนเอามาประกบกันเนี่ยก็จะใช้ชนกลางสำหรับใครที่งงเหมือนช่างในคลิปวิดีโอนี้นะครับสามารถมาเรียนเลยเราจะบอกสูตรให้เลยนะครับ ว่าบานเลื่อนเนี่ยวิธีการคิดเนี่ยคำนวณคำนวณอย่างไรนะครับ ความกว้างของประตูบานเปิดเออคำนวณแบบไหนนะครับ มันหาจากอะไรนะครับ เพราะบางคนจะงงมากเลย เวลาหาความกว้างบานเลื่อนกับบานเปิดเนี่ยมักจะไม่พอดีกันนะครับ ซึ่งเราคิดสูตรมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปแล้ว หนึ่ง วันพี่เขาก็ทำไม่เสร็จนะครับ ก็เอากลับไปทำต่อที่บ้าน โดยทำจุดเลื่อนกับเปิดนะครับ ที่หัวต่อรางเรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่าถ้าใครงงนะครับ พิมพ์คำว่างงไว้นะ อนาคตอันใกล้นี้นะครับ ผมอาจจะมาไลฟ์สดวิธีการคิดคำนวณให้ดูเนาะสำหรับคนที่ไม่เคยเข้าการอบรมเลย ยังไงพิมพ์มานะครับ งง
งานหน้าต่างชุดบานเลื่อน ทู in วัน ผสมบานเปิด โดยร้านธนกิจ ALUMINIUM